สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการ กฎแห่งกรรม สำหรับคลิปนี้เสนอในเรื่อง ฝึกจิตด้วยตนเอง ในสังคมที่เร่งรีบวุ่นวายมีหลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าผู้คนในยุคปัจจุบัน จึงค่อนข้างจะเร่งรีบตั้งแต่ลืมตาขึ้นมาจนกระทั่งกลับเข้านอนใหม่ก็ต้องรีบเพื่อจะได้ทำงานให้ทันในวันต่อๆไป การบีบคั้นเร่งรีบแบบนี้ทำให้เกิดปฏิกิริยาบางอย่างเกิดขึ้น ในหลักทางวิทยาศาสตร์ของสมองมนุษย์เมื่อเคมีต่างๆที่สัมพันธ์กัน ทำงานอย่างต่อเนื่องหลายสิ่งหลายอย่างในเวลาอันจำกัด นั่นหมายความว่าสมองทำงานหนักมาก ในทางเดียวกันถ้าทำงานในสิ่งเดียวโฟกัสเพียงอย่างเดียวสมองมนุษย์ก็จะทำงานน้อยลงและไม่ต่างจากคนที่นั่งสมาธิ ดังนั้น การที่มนุษย์เรานี้ทำอะไรรีบๆเพราะต้องการให้จบงาน เพราะมีงานหลายอย่างที่จะต้องทำการเร่งรีบแบบนี้เอง สภาพทางความนึกคิด หรือความรู้สึกที่เรียกว่าภาวะอารมณ์ภายใน ที่เกิดขึ้นจากการผสมผสานของเคมีบางอย่างในสมองเราจึงเข้มข้น จนกระทั่งอาจจะเกิดค่าแปรผันแล้วเกิดสภาพทางความนึกคิดหรือว่าความรู้สึกหรือภาวะอารมณ์เนี่ยถึงกับทำให้แสดงออกมาทางพฤติกรรมได้ คนรุ่นใหม่หลายๆคนอารมณ์จึงค่อนข้างจะรุนแรง บางครั้งอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง จนกระทั่งยากต่อการที่จะควบคุม วิธีแก้ไข ต้องอาศัยหลักของธรรมะ เมื่อภาวะทางอารมณ์ถูกเบรกโดยภาวะธรรมะย่อมจะทำให้ความรู้สึกนั้นดีขึ้น คำว่าภาวะธรรมะในที่นี้ที่นิยมกันเป็นส่วนมากก็คือการฝึกจิต หรือฝึกสมาธิ ไม่ว่าจะฝึกจิตในรูปแบบใดสำนักใดวัดใดก็ตาม ก็สามารถที่จะยับยั้งอารมณ์ที่ขุ่นมัวได้ทั้งนั้น การฝึกจิตนี้ทำให้จิตจดจ่อเพียงสิ่งเดียวเช่นการตามดูลมหายใจเข้าและออก เรียกว่าอานาปานสติ การตามดูลมหายใจเข้า โดยที่ไม่มีความคิดใดๆมาปะปน ย่อมจะทำให้โปร่งเบาสบาย ที่สำคัญสามารถคลายเครียดได้ เมื่อคลายความเครียดได้แล้วเนี่ยอารมณ์ต่างๆก็จะเบาลงไปโดยปริยาย แต่อีกอย่างหนึ่งที่สามารถนำเอามาลดภาวะทางอารมณ์ได้และทำให้เกิดภาวะธรรมะได้ด้วยเช่นกัน นั่นก็คือ การนั่งพิจารณาคำว่าพิจารณาต้องเข้าใจก่อนว่าไม่ใช่การคิดไปเรื่อยเปื่อยแต่อาศัยการคิดนั่นแหละเป็นตัวตั้งที่สำคัญวิธีแบบนี้ทำที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ เมื่อเริ่มรู้สึกตัวว่าเริ่มจะหงุดหงิดมากขึ้นอารมณ์ร้อนมากขึ้น เร่งรีบมากขึ้น วิธีการฝึกก็คือนั่งสบายๆบนเก้าอี้แบบไหนก็ได้ ทอดสายตาไปให้ไกลออกไป ถ้าเบื้องหน้ามีวิวธรรมชาติยิ่งจะเป็นการดีที่สุด มองออกไปให้สุดลูกหูลูกตาเลย ขณะที่มองนั้นจิตต้องไม่คิดอะไรเลยที่เป็นต้นเหตุทำให้เกิดภาวะทางอารมณ์ที่รุนแรงฉุนเฉียวมันเหมือนกับการนั่งทอดอารมณ์แบบนั้นนั่นแหละมองไปเรื่อยๆเมื่อความคิดอะไรที่แทรกเข้ามา ก็นำเอาความรู้สึกทั้งหมดที่มีไปถามตัวเองว่าคิดทำไม คิดไปทำไม ควรคิดหรือไม่ถ้าได้คำตอบว่าไม่ควรคิดก็เลือกไม่ต้องคิดต่อไป แล้วก็นั่งทอดอารมณ์ต่อไป การนั่งทอดอารมณ์แบบนี้ทางพระพุทธศาสนานิกายเชน เป็นที่นิยมปฏิบัติกันมากมาย โดยเฉพาะในยุโรปเพราะภาวะทางอารมณ์ที่เกิดขึ้นจะอยู่กับปัจจุบันค่อนข้างง่ายและเป็นภาวะปัจจุบันที่ลืมตาด้วย สำหรับคนที่นั่งฝึกจิตแบบหลับตาถ้ามีฐานที่แข็งมากพอแล้วการฝึกจิตแบบนี้ก็จะง่ายเลยทีเดียว หลวงปู่ดุลอตุโรลูกศิษย์ในสายพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตผู้ที่เป็นพระเถระคณาจารย์ทางด้านสายการปฏิบัติอีกรูปหนึ่งท่านได้เน้นการสอนในเรื่องของปัญญาท่านเคยพูดถึงวิธีการฝึกจิตเอาไว้มากมาย โดยเฉพาะในเรื่องของการเฝ้าดูรับรู้ดูจิตหลวงปู่ท่านเคยปรารภว่าการนั่งกรรมฐานที่ต้องระวังอย่าไปเผลอนั่งเล่นกับจิตเพราะการไปนั่งเล่นกับจิตนั้นมันจะทำให้เราเพลิน แล้วที่สุดก็จะไม่ได้อะไร สิ่งที่เรามองเห็นในนิมิตต่างๆของการทำกรรมฐานนั้น เรามองเห็นจริง แต่สิ่งที่ถูกเห็นมันไม่จริง มันเป็นเพียงอาการของจิตเท่านั้น จากนั้นหลวงปู่ท่านเคยแนะนำว่า ถ้าเรานั่งลืมตาเฉยๆเพื่อดูจิตดูใจ เพื่อไม่ให้เกิดความปรุงแต่งใดๆ ก็สามารถทำให้เรานั้นมีจิตที่เป็นสมาธิได้เหมือนกัน โดยไม่ต้องไปนั่งหลับตา แต่ไม่ใช่ไปนั่งเฝ้าระวังความคิดแต่นั่งดูความคิดว่าความคิดนั้นมันคิดอะไรคิดฟุ้งซ่านคิดหงุดหงิดหรือเฉยๆไม่ได้คิดอะไรเลย ใครก็ตามที่มีสภาพทางความคิด หรือความรู้สึกเรียกว่าภาวะอารมณ์ไม่คงที่นี้ มีภาวะอารมณ์ที่หงุดหงิดง่ายหรือทำอะไรรีบร้อนอยู่เสมอ จนเริ่มรู้สึกไม่ค่อยสบายทางจิตใจขึ้นมา และก็ไม่ค่อยสบายทางกายก็ลองนำเอาวิธีนี้ไปฝึกดูบ้างเป็นการฝึกจิตที่ตรงเป็นหนทางลัดและสั้นที่สุดไม่ต้องสงสัยว่ามีสอนในพระไตรปิฎกหรือเปล่าแต่เพียงคุณฝึกตามแล้วก็กลับมาถามใจของคุณเองว่า ใจคุณโล่งหรือเปล่าลดความเครียดน้อยลงหรือเปล่าเลิกสภาพทางความนึกคิดหรือความรู้สึกภาวะอารมณ์ต่างๆลงได้หรือไม่ ถ้าลดลงไม่เครียดนั่นก็หมายความว่า คุณสามารถฝึกเพื่อนำเอาไปใช้กับชีวิตจริงได้ โดยไม่ต้องสงสัย ธรรมะเป็นเรื่องของใจ ไม่ใช่เรื่องของพิธีกรรม ไม่ใช่เรื่องข้างนอกไม่ใช่เรื่องการรู้ปริยัติไม่ใช่เรื่องของการฝึกอยู่ในรูปแบบแต่เป็นเรื่องของใจล้วนๆเท่านั้น เราเคยรู้บ้างไหมว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจ กระทบ สภาพทางความนึกคิดหรือว่าความรู้สึกทางอารมณ์แล้วจิตใจเราเปลี่ยนแปลงตามดูไปเรื่อยๆเราก็จะเห็นว่าไม่เที่ยง เมื่อดูไปนานๆไปเนี่ยเราก็จะรู้ว่ามันบังคับไม่ได้ จิตจะสุขหรือว่าจิตจะทุกข์สั่งไม่ได้ จิตจะดีหรือว่าจิตจะชั่วสั่งไม่ได้ จิตจะสงบหรือจิตจะฟุ้งซ่านสั่งไม่ได้จิตเป็นของจิตเอง อย่างคนที่นั่งสมาธิชำนาญแล้วจะสั่งให้จิตสงบได้ไหม คนที่นั่งสมาธิชำนาญนั่งปุ๊บสงบปั๊บไม่ใช่เพราะว่าสั่งจิตให้สงบนะ แต่ว่าเพราะทำเหตุน้อมจิตไปอยู่ในสภาพทางความนึกคิดหรือความรู้สึกทางอารมณ์อันเดียวอย่างมีความสุข จิตก็จึงสงบจิตมีความสุขรู้อารมณ์ที่มีความสุขเมื่อสุขกับสุขเจอกัน ความสุขเป็นเหตุใกล้ให้เกิดสมาธิ เพราะฉะนั้นเราทำเหตุของสมาธิต่างหากสมาธิจึงเกิด เราสั่งให้จิตสงบไม่ได้กระทั่งผู้ทรงฌานก็ทำหรือว่าสั่งให้จิตสงบไม่ได้ จิตนั้นเป็นอนัตตา อยู่ที่เหตุของจิตถ้าทำเหตุชำนาญ ผลก็เกิดอย่างรวดเร็ว จิตเป็นอนัตตาสั่งไม่ได้ ไม่มีใครสั่งจิตได้แต่จิตเป็นธรรมชาติที่ฝึกได้จิตโดยตัวมันเป็นอนัตตาสั่งไม่ได้แต่ฝึกได้ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสว่าการฝึกจิตเป็นความดี ตามปกติเมื่อไม่มีการกระทบระหว่างอายตนะภายในและอายตนะภายนอก จิตจะปกติและสงบเย็นอยู่ตลอดเวลา แต่เมื่อมีการกระทบระหว่างอายตนะภายนอกและอายตนะภายใน จิตที่ยังไม่ได้ฝึกดีและย่อมหวั่นไหวไปตามสภาพทางความนึกคิดหรือความรู้สึกของอารมณ์ที่มากระทบเสมอ จึงจำเป็นต้องฝึกจิตไว้ตั้งรับอารมณ์ที่มากระทบเพื่อจะได้รักษาความเป็นปกติแห่งจิตไว้ได้ อารมณ์ที่มากระทบแล้วจิตไหวตามไปได้นั้นก็คือ รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ และธรรมารมณ์ อาการไหวของจิตจะไหวไปสองทางคือ ทางพอใจและไม่พอใจ หรือว่าเกลียดชัง เมื่อจิตไหวแล้วจะเสียความปกติและความสงบที่เคยมีมา สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสว่า เธอจงตามรักษาจิตของตนเถิด การฝึกจิตคือการรักษาจิตให้เป็นปกติและสงบอยู่เสมอ หรือรักษาจิตไม่ให้หวั่นไหวในเวลาที่อารมณ์มากระทบ แต่ปล่อยให้ทำหน้าที่ไปตามธรรมชาติของมัน สิ่งที่ช่วยในการรักษาจิตให้ดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพก็คือ การสำรวมหรือระวัง ดังที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสว่า ผู้ใดจักระวังจิต ผู้นั้นจักพ้นจากบ่วงแห่งมาร บ่วงแห่งมารในที่นี้ก็คือความยินดี หรือยินร้ายที่เกิดจากการกระทบของอารมณ์ด้วยความเผลอ ถ้าไม่เผลอกระทบแล้วผ่านไป บ่วงมารก็หลุดไปด้วย ธรรมะสำคัญที่เป็นพื้นฐานแห่งการฝึกจิตคือสติ ได้แก่ความรู้สึกตัวทั่วพร้อมและไม่เผลอเลอ หลักธรรมะที่พระพุทธองค์ทรงแสดงเรื่องการฝึกจิตต้องมีสติประกอบเสมอ ขาดไม่ได้เลย เช่น อานาปานสติและสติปัฏฐาน ล้วนต้องการสติคอยรักษาจิตทุกเวลานาที หรือทุกลมหายใจ เช่น ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก สติจะคอยบอกว่ารู้ตื่นเบิกบาน ฝึกแล้วฝึกอีก ฝึกจนชำนาญ รู้ตื่นเบิกบานทุกลมหายใจ การฝึกสมาธิโดยการเฝ้าตามดู ตามรู้และตามเห็น ลมหายใจเข้าออก จึงเป็นการฝึกสมาธิที่เป็นสากลเป็นธรรมชาติ ทุกคนไม่จำกัดชาติศาสนาและวัฒนธรรม สามารถปฏิบัติได้อย่างเท่าเทียมกัน เพราะทุกคนมีลมหายใจเหมือนเหมือนกัน วิธีปฏิบัติที่ไม่สลับซับซ้อนแต่ประการใด เพียงหาที่นั่งที่สงบจากความพลุกพล่าน ที่ใดที่หนึ่ง จากนั้นก็นั่งให้สบาย แล้ววางสติกำหนดรู้ที่ลมหายใจเข้าออก หรือพูดง่ายๆว่าหยุดคิดในเรื่องอื่นชั่วคราว คิดอยู่เฉพาะลมหายใจเข้าออก ตามที่พระพุทธองค์ทรงตรัสสอนว่า เวลาลมหายใจเข้าก็รู้ ว่ากำลังหายใจเข้า เวลาลมหายใจออก เราก็รู้อยู่ว่ากำลังหายใจออก เวลาหายใจออกยาวก็รู้ว่ากำลังหายใจออกยาว เวลาหายใจเข้ายาว ก็รู้สึกตัวว่าหายใจเข้ายาว คำว่ารู้สึกตัว คงจะเข้าใจได้ง่าย ถ้ายังไม่หลับก็ยังรู้สึกตัวทั่วพร้อม แต่ถ้าหลับจะไม่รู้สึกตัว การนั่งสมาธิจึงไม่ใช่การนั่งหลับ แต่การนั่งสมาธิเป็นการนั่งรู้สึกตัวทั่วพร้อม หัวใจสำคัญของการนั่งสมาธิอยู่ที่ความรู้สึกตัวทั่วพร้อม การวางความคิดที่ลมหายใจ คือรู้ถึงลมหายใจตรงๆ ไม่มีอ้อมค้อม ลีลาแห่งลมหายใจ แต่ละขณะเป็นอย่างไร เช่น ย่อมรู้เช่นนั้น การรู้นี้ไม่ต้องจดจำมาจากที่ไหน รู้ด้วยประสบการณ์ตรงเลย จะพบลีลา ความเคลื่อนไหว หยาบบ้างและละเอียดบ้างไปตามลำดับ แต่ที่ผู้ฝึกสมาธิพบคล้ายๆกัน ยิ่งฝึกนานลมหายใจก็ยิ่งละเอียด เวลาที่ลมหายใจละเอียด รู้สึกได้ถึงความสงบเยือกเย็น ทั้งในส่วนกายและใจได้อย่างชัดเจน การทำสมาธิทำให้ใจสงบและกายก็สงบตามด้วย เพราะลมหายใจเกี่ยวเนื่องด้วยกาย มีอิทธิพลต่อความสงบหรือความวุ่นวายฝ่ายกายด้วย การฝึกสมาธิจนลมหายใจสงบและละเอียดอย่างรวดเร็ว นับเป็นวิธีพักผ่อนอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยให้ร่างกายเรานั้นสดชื่น ฟื้นคืนพลังงานต่างๆ ที่สูญเสียไปจากการตรากตรำทำงานหนัก ให้คืนกลับมาอย่างรวดเร็ว ความสดชื่นที่ได้จากการทำสมาธิ จะได้ทั้งทางกายและใจพร้อมๆกันไป ในขณะนั้นพูดได้ว่าเป็นขณะที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุด การฝึกจิตนี้เป็นการทำความดีชนิดหนึ่งที่ลงทุนด้วยเงินทองทรัพย์สินน้อย แต่ได้ประโยชน์มากมายมหาศาล ดังที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่าการฝึกจิตเป็นความดีนั่นแหละ ประโยชน์ของการฝึกจิต การฝึกจิตนั้นมีคุณค่าต่อชีวิตมาก เพราะทำตนให้เป็นผู้ประเสริฐ ดังนั้นผู้ที่ฝึกจิตได้ถูกต้องแม้เพียงขั้นสมาธิก็ย่อมได้รับประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือ หลายๆอย่างดังต่อไปนี้ นั่นก็คือถ้าเป็นนิสิตนักศึกษานักเรียนก็สามารถเรียนหนังสือได้ผลดีเพิ่มขึ้นได้คะแนนสูงๆเพราะมีจิตใจสงบจึงทำการดูตำรับตำราได้แม่นยำความทรงจำก็ดีขึ้นก็ทำให้ผลการเล่าเรียนนั้นดีขึ้นตามลำดับ ทำสิ่งต่างๆได้ดีขึ้นไม่ค่อยผิดพลาดเพราะมีสติสมบูรณ์ขึ้นนั่นเอง สามารถทำงานได้มากขึ้นและก็ได้ผลอย่างมีประสิทธิภาพด้วยสำหรับผู้ที่ทำงานแล้ว ทำให้โรคภัยไข้เจ็บบางอย่างเนี่ยหายไปได้ ทำให้เป็นคนที่มีอารมณ์เยือกเย็น มีความสุขใจได้มากมีผิวพรรณผ่องใสมีจิตใจเบิกบานและมีอายุยืนยาวทำให้อยู่ในสังคมอย่างเป็นปกติสุขเช่นถ้าอยู่ในโรงเรียนก็ทำให้เพื่อนๆและครูพลอยได้รับความสุขไปด้วย ถ้าหากอยู่ในบ้านก็ทำให้ทุกคนในครอบครัวมีความสุข ถ้าอยู่ในที่ทำงานก็ทำให้เพื่อนร่วมงาน และผู้บังคับบัญชาพลอยได้รับความสุขไปด้วย การฝึกสมาธิฝึกจิตนี้สามารถเผชิญต่อเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าได้อย่างจริงใจและจริงจังด้วยความรวดเร็วและใจเย็นรวมทั้งสามารถแก้ไข ความยุ่งยากและความเดือดร้อนวุ่นวายในชีวิตได้ด้วยวิธีอันถูกต้องอีกด้วย สามารถกำจัดนิวรณ์ที่มารบกวนจิตลงได้ หรือบางทีบางอย่างก็ทำให้น้อยหรือเบาบางลงไปได้ ถ้าทำได้ถึงขั้นสูงๆ ก็จะย่อมได้รับความสุขอันเลิศยิ่งและอาจสามารถได้อำนาจจิตที่พิเศษด้วย เช่นรู้ใจอ่านใจผู้อื่นได้เป็นต้น สุดท้ายก็คือทำให้เป็นพื้นฐานโดยตรงในการเจริญวิปัสสนาได้อีกด้วย ความสุขสองอย่างที่ได้ ทุกคนที่เกิดมาล้วนรักสุขเกลียดความทุกข์ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น และความสุขที่มนุษย์ต้องการนั้นก็คือสองอย่าง ความสุขทางกายและความสุขทางใจ ความสุขทั้งสองอย่างนี้ต้องอาศัยกันและกัน คือถ้ากายเป็นสุขแล้วก็จะทำให้ใจเป็นสุขด้วยหรือถ้าใจเป็นสุขแล้วก็จะทำให้กายเป็นสุขด้วยเช่นเดียวกัน กับเรื่องของความทุกข์เพราะกายกับจิตมีความเกี่ยวเนื่องกันแม้พระพุทธศาสนาจะยอมรับความสุขทั้งสองอย่างนี้ แต่ก็ยกย่องจิตว่าประเสริฐกว่ากายเพราะกายนั้นรวมทั้งสมองด้วย เป็นผู้ปฏิบัติตามคำสั่งของจิต จิตเป็นผู้นำ และยกย่องความสุขทางใจดีกว่าความสุขทุกชนิด ดังที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ความสุขอย่างอื่นที่จะนิ่งไปกว่าความสงบไม่มี และความสุขที่แท้จริงนั้นเราไม่อาจหาได้จากทรัพย์สินสมบัติจากอำนาจจากความสุขทางกามสุขหรือแม้จากเกียรติยศชื่อเสียงดังเราจะเห็นได้ว่า มีคนที่ร่ำรวยมีชื่อเสียงและมีตำแหน่งฐานะดีเป็นจำนวนมากๆที่ไม่อาจมีความสุขได้จากสิ่งที่ตนมีเพราะสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่บ่อกเกิดแห่งความสุขที่แท้จริง ซึ่งก่อให้เกิดความทุกข์จากสิ่งที่ตนมีเสียอีกด้วย แต่ความสุขที่แท้จริงนั้นจะหาได้จากจิตใจอันอยู่ในตัวของเรานี้เอง และคนที่ได้รับความสุขชนิดนี้นั้นก็จะต้องฝึกจิตของตนตามหลักพระพุทธศาสนาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงค้นพบและพิสูจน์มาแล้วด้วยพระองค์เอง ผู้ใดให้ธรรมะเป็นทานผู้นั้นชื่อว่าให้พระนิพพานแก่คนทั้งหลายสุดท้ายนี้ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยอำนวยอวยชัยให้ท่านที่ได้ฟังธรรมะนี้จนจบ จงมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานและการดำรงชีวิตอยู่ดีมีโชคด้วยเทอญ อย่าลืมช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้เป็นธรรมทานแก่บุคคลที่ท่านรักและเคารพนับถือด้วยได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณและสวัสดีครับ